โอ้โหของมาเยอะเลยกับซีเนียลนะครับเพราะงั้นเกมนี้จัดให้ครับบอกเลยว่าเกมนี้ตึงเปี้ยเลย คลิปนี้เรียกได้ว่าแทบจะรวมทุกเทคนิคของซีเนียลเลยนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมในช่วงก่อนขึ้นกอเรียนนะครับถ้าดูจากรายชื่อเนี่ยถ้าใครเล่น rank สูงเนี่ยอันนี้จะคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับกับโซบีแล้วก็ NT เกมหน้ายังมีนะครับ เกมนี้ผมก็กดโซโล่มานะครับ ก็มาดูในส่วนของ draft ban นะครับหลักๆก็จะมีการแบนแวนซิปอาญานะครับ3ตัวหลักนะครับแล้วก็มีการแบนลูอี้ขึ้นมาเสริมด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็แบนโจ๊กเกอร์เพราะว่าจะเล่นเอลสูกันนะครับถ้าไม่เล่นเอลสูก็จะไม่ค่อยแบนโจ๊กเกอร์เท่าไหร่ เกมนี้ทางเคนก็โดนแก้ด้วยเอลสูนะครับแล้วก็ทีนี้ตอนแรกผมคิดว่ามีน่าเนี่ยจะเป็น roam ผมก็เลยหยิบซีเนียลขึ้นมานะครับ เพราะว่าซีเนียลถ้าหากมันวัดกันตัวตัวเนี่ย ซีเนียลค่อนข้างเก่งกว่ามีน่านะครับโซนดีกว่าแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนได้ดีกว่านะ การโยกเลนอะไรพวกนี้เนี่ยซีเนียลทำได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าไปมาครับมีน่ากลับกลายเป็น offlane <laughs> แล้วก็เทนเป็น roam นะ ทีมเราก็จะมี mage เป็นลอเรียวนะครับอันนี้หยิบมาดีเลยนะ ชนตัวหนาได้สบายครับไม่ว่าจะเป็นเทนมีน่านะแต่ว่า last pick เขาเป็นอ้อยครับอันนี้ก็ มีการหยิบแก้มาด้วยทาร่านะครับ ทาร่าเกมนี้ค่อนข้างสู้อ้อยได้ดีครับสู้เอลสูได้ดีครับแล้วก็มีการบังคับให้ลิเลียเนี่ยต้องออกตัดเลือดไวด้วยนะครับซึ่งถ้าลิเลียออกตัดเลือดไวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งนะแล้วก็ ทาร่าเนี่ยสามารถใช้ตัวเปิดไฟในเกมนี้ได้ด้วยนะครับก็จะทำให้ผมได้ง่ายขึ้นนะครับก็เลยได้ว่าพอขึ้น rank สูงเนี่ยการ draft ก็จะมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยบอกกันดูเดือดมากเลย <laughs> อ่ะดูเกมนี้กันเริ่มเลยครับ โอเคมาเกมเริ่มครับอันนี้นี่ผมอ่านไม่ติดนะ
Enemy has been defeated.
ติดทีก็เริ่มบวกกันแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
ตอนนี้ผมยังไม่สีเนี่ยเจอบอลลิเลียไล่มาครับ
Enemy has been defeated.
ถอยกัน เคนี่ขอความช่วยเหลือนะครับอันนี้ปิงบอกเคนิดนึงว่าเรามี ulti นะ เจอกับมีนา offlane ครับเคนเล่นยากหน่อย เจอใครคิวรัวๆเลย เอาโอเคครับได้มามังกรไป ตอนนี้ติดมีแล้วนะครับ
Our might golem has not respawned.
ตรงนี้เดี๋ยว warp ก่อนนะครับรีเรือแป๊บนึง
Ultimate is ready.
ต้นเกมก็พยายาม warp ลงลอเลี้ยวนะครับเพราะว่าทาร่าเนี่ยต้นเกมน่าจะไม่มีใครเอาลงนะ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ชาร่าโดนเทถ่ายพีแตกโอ้ damage เยอะเกิน นี่ทาร่าเขายังไม่ทันกด ulti เลยนะครับตา สงสัยยังไม่มีรองเท้ากับซีซีนะครับโดนหนักหน่อย
Enemy has been defeated.
โหโดนจนได้ครับ
An ally has been defeated.
นี่เติมกันไวมากเนี่ย
An enemy has been defeated.
ยื้อเทนหนึ่งครับ โอ้โหเด้งรัวๆไม่รอแล้วผมใส่สุดแล้วกัน
An enemy has been
ฝากด้วยครับตรงนี้ โอเคมาต่อ
defeated.
โอ้โหและลิเลียเมาเรียบ
Nice
เรียบร้อยครับงี้
An ally has
เปิดมาเดือดมาก
Enemy double kill.
ตอนนี้เกมค่อนข้างสูสีนะครับ
Ultimate attack the
เงินห่างกันนิดเดียว เวลาเจอมีน่า offlane เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการเติมครับถ้าอ้อยมาเติมมีน่าเนี่ย ปิดเคสบายนะ เจอมีน่าฟิกเซตให้นะครับอ้อยตามต่อโหเรียบร้อยเลย ตรงนี้ก็มีการแก้เกมนิดนึงนะครับโดยการเอาเคมาตรงกลางนะครับแล้วก็รอเลี้ยวโยกไปเป็น offlane นะ และนี่ลินที่โดนปิดนะครับ ว้าวลงช่วยนิดนึง
The iron defense line has disappeared.
แต่นี่ลิเลียเขาต่อครับโอ้โหลินดิล่วงเลย
Ultimate.
โอ้โหลิเลียข้างเกิน
Ally has been defeated.
โอ้โหใส่สุดเลยอีกขอสุดนิดนึงครับ ไปครับจังหวะนี้โอ้โหโล่หายโอ้โห เอลโซซูมโล่แตกเลย โอ้ไม่งั้นนี่น่าจะได้ shutdown ลิเลียเนี่ย เมื่อกี้ก็มีการสลับเลนนะครับกับเคนนะครับเราเรียกไป offlane แทนนะครับจะได้ชนกับมีน่าได้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเราเลี้ยวชนะมีน่านะครับ แต่ว่าพอไปปุ๊บเนี่ยก็ โดนลุมนะครับ ลิเลียเลือดยังน้อยเกินไปก็ โดนลุมกระทืบตายคาเลนนะครับ แต่เลนล่างนี่แก้ให้ได้นะครับทางเคปิดมีน่าได้ครับเลนบนเดี๋ยวขอไล่นิดนึง เขา3-2นะครับ ผมวิ่งตามเอลสูกันเดี๋ยวเอลสูฟรี โอ้โดนงัดครับ โอ้นิดเดียวเองเทนโอ้โห damage ไม่พอครับ ลิเลียเข้ามาจากด้านล่างนะครับคัดไว้ก่อน โอ้ลูกบอลมาครับโอ้โหเราเร็วหลบได้ แต่ลิเลียนี่แรงมากนะขวานสวนทีนี่เลือดหายเยอะเลยนะครับ ตรงนี้โยกเอามุมกลางครับ อ้าวลิเลียจบ skill แล้วโดนแล้วด้วย โหไปครับตรงนี้เฮ้ยเราเร็วถึงด้วยโหเรียบร้อยครับ shutdown ได้เยี่ยมเลย ถ้าใครอยากเล่นซีเนียลแล้ว ulti ลงไวๆนะครับก็พยายามจำตำแหน่งไว้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะ ตอนแรกผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกครับแต่ว่าพอเล่นไปสักพักนึงอ่ะฝืนให้ตัวเองพยายามจำอ่ะมันก็จำได้นะ <laughs> ลองดูนะครับ ตอนนี้อ้อยอยู่เลนล่างนะครับเขาเพิ่งเอา dark เสร็จนะ ตรงนี้อย่าค้ำสูงมากนะครับเพราะว่าเทนเหมือนเราจังหวะอยู่นะเผื่อเขา flick มาไถ่นะครับ พยายามหลบช่วงที่มังกรสะบัดหางด้วยนะครับ รอทาร่ามานิดนึง จะได้มีพันนิดมาไว้รับมังกรนะครับ โอเคครับได้มังกรไหมครับ ตรงนี้ไม่มีใครเคลียร์เลนนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์เลนกับ ulti มีแล้วนะครับ เอลสูอยู่กับเรานะ
An enemy has been defeated.
เล่นซีเนียลเนี่ยสำคัญคืออย่าว้าพลาดนะครับถ้าว้าพลาดทีเนี่ยกลายว่าเพื่อนจะไม่กล้าเล่นเลยนะครับ โอเลล่าครับ เราเรียกโดนลุม ไล่ได้นะ โอ้เทนครับยิงคาป้อมเลย ตาอื่นมากเลยนะ ตอนนี้ดันสูงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าตรงกลางนิดนึง
Our middle lane tower is under attack.
มาครับไล่เลยตรงนี้ อุ้ยเอาสุ โอ้โหเอาสุยังรอดครับแต่เสียฟิกครับ แล้วก็เวลาจะ warp นะครับถ้าหากใครอยาก ulti ไวๆนะครับ พยายามดู map เยอะๆนะแต่ว่ามันจะมีวิธีดูอยู่นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยดูทั้ง map นะ ตอนนี้จุดสนใจก็จะมีทาร่ากับลินดินนะครับแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็จะเลือกลินดินนะตอนนี้ก็ cooldown ขาดนิดนึงครับ ตรงนี้ save ทาร่าไม่ทันก็มา save ลินดินแทนนะครับ ตอนนี้ก็แลกไปครับแลกมีหน้ากับทาร่าไป พยายามดูว่าใครอยู่ map สูงๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยที่ต้องระวังก็จะเป็นลอเรียวกับเคนนะครับ ถ้าหากเรามี ulti นะ ก็จะพยายามโฟกัสที่2คนนี้นะครับเพราะว่าเขาอยู่ในจุดที่ค่อนข้างอันตรายนะ แล้วก็พยายามเดินหา creep ด้วยนะครับตรงไหนมีที่ฟาร์มแล้วก็เข้าไปถักเลนกับเพื่อนนะครับจะได้เงินแล้วก็เลเวลนะ ไม่งั้นเราจะเป็น roam ให้โจรครับ เกมนี้ผมออกเป็นชูรอยขึ้นมาก่อนนะครับผมไม่อยากโดนเอลสูไล่ยิง เกมนี้ตัวหนาเขาเยอะครับใช้กอดสะท้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยใช้เป็นเชียวร้อนแทนนะ กอดสะท้อนเชียวร้อนนี่ออกตามเกมเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนเอาได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาโซนให้นิดนึง โอ้เราเลี้ยวเปิดไฟครับตรงนี้ เราเลี้ยวเลื่อนรถสักนิดนึงก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยวาร์ป มาครับตรงนี้ โอ้โหขาป้อมเลยเชน โอ้ยเอลโซยิงเกือบแตก ตรงนี้พอก่อนครับเราเลี้ยวไม่มีตีแล้ว เอาเราเลี้ยวเล่นต่อเฉย อ๋ออันตีเขามาพอดีครับ โอ้โหตัวไม่รอด
Has destroyed a tower.
ตรงนี้เรื่อยๆก่อนครับ
An ally has been defeated.
อีก 25วิมี ulti นะ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวผมทำไว้บนนิดนึงครับตอนนี้โอ้โหนี่คีเอาปอมยับเลย อ๋อช็อตนี้เคนโรบาแล้วครับโดนปิดแล้วเฮ้ยเคนครับยังสวนได้เดี๋ยวขึ้นไปรับนิดนึง มาครับจังหวะนี้ครับ skill 2แล้ว flicker ครับเรียบร้อยโอ้โหแต่ว่าเอลสูครับ flick ตามด้วย
Enemy.
ตรงนี้ถ้าหากว่ามีเวลาอีกสักครึ่งวิเนี่ยน่าจะ ulti ทันนะครับ ช่วง ulti เนี่ยมันได้เกาะได้ไงเคนน่าจะรอดนะ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้จะเป็นเทคนิคที่ใช้ในการแข่งค่อนข้างบ่อยนะครับจะมีการกด skill 2แล้วก็ flicker นะครับซึ่งวิธีการทำอย่างนี้ได้เนี่ยในช่วงที่ ซีเนียลเนี่ยกด skill 2นะครับตอนใกล้จะลงพื้นอ่ะมันจะเป็นช่วงที่สามารถ flicker ต่อได้ครับก็ทำให้เราสามารถ stun อีกทีมนึงเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ซีเนียลนี่ถ้าหากได้ดีๆนี่คุมได้ทั้ง map เลยนะครับ รับบนต่อล่าอะไรมาเนี่ยนะ ขี้โกงอยู่นะครับ แต่ว่าเป็น roam ที่เหนือเรื่องเลยถ้าหากเพื่อนเล่นไม่ได้เนี่ยซีเนียลก็เรียกได้ว่าแทบจะเสียดาวเลย ตรงนี้เดี๋ยวเอาป้อมบนกันครับ เคนี่เหมือนรออยู่นะ โอ้โหเดินมาอย่างนี้ โดดมาล้างสวน ไม่ติดสตาร์ทมาแต่วิเดียวครับ โอ้โหช็อตนี้ เทนี่เอาจริงถ้าไม่มีล้างนี่ฟิกไข่สวยมากนะ แล้วก็ตะกี้ทางเคนเขาบอกว่า เขาเริ่มเอาเอลสูยากแล้วนะครับเพราะว่าเอลสูมีทั้งแถบแล้วก็มีแข่งด้วยนะครับเขาก็เล่นยากนิดนึง อันนี้ผมก็บอกให้รอเลี้ยวเนี่ยทำหน้าที่แทนเคนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมรอ warp เติมอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวนี้เอามังกรครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นจอดสะท้อนละอันนี้เอาไว้ไล่เอลสูเลยนะครับถ้าหากเอลสูเลือดน้อยๆเนี่ยเราจะได้ไล่ได้นะ แล้วช็อตนี้ครับโอ้โหเล่นดีครับโดดใส่อ้อยเลย โอ้โหแล้วไม่น่าเกี่ยวครับซีซีรัวๆโอ้โหเทนต่ออีก นี่ผมว่าทันนะแต่ว่าเทนนี่
Enemy has been defeated.
สับทางลินดี้แตกเลยนะครับเป็น true damage ทะลุโลก โอเคครับตอนนี้ทีมเขาตายไป4แล้ว แต่จริงสกิลผมก็น่าจะอยู่วงนอกนะวาร์ปแต่ล่างนะครับ ตอนนี้เหลือเลน่าครับกันบ้านคนเดียวครับ อ้อยมันจะเกิดนะ ตอนนี้ทีมเขาตายหมดครับแต่ว่าคลิปเป็นการโดนเคลียร์ครับเหลือเลนบนนะ เดี๋ยวผมลองกวนนิดนึงครับตรงนี้ โอ้ทาร่าเข้าครับโอ้โหแล้วโดนอ้อยเกี่ยวครับเรียบร้อย
Ally has been defeated.
โอ้ตรงนี้เคนปิดไม่ได้ครับเจอมีหน้าเกี่ยวโอ้โหเอาละทีนี้
Defeated.
เกมพลิกนี่เนี่ย ตอนนี้เงินนำอยู่ 4,000 นะครับแต่ว่าเอลสูนี่รวยมากเลย ลินดี้เคล่านะครับ เฮ้ยแล้วเทนไล่ลินดี้ครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
โอ้3 คน โหว้าวนะครับตรงนี้ เพื่อนนี่ลุ้นจัดเลยเนี่ย <laughs> ลินดี้นี่เถื่อนจัดเลยครับ
I see all.
เคนนี่บอกว่าลงดีเกิน คือถ้าหากเล่นเชื่อใจกันเนี่ยโหเล่นสนุกมากนะซีเนียลแต่ว่าถ้าหากเล่นไม่เชื่อใจกันเนี่ย <laughs> มันจะเล่นแปลกๆนะ จะบวกก็ไม่กล้าบวกนะครับกลัวซีเนียลไม่ลงตามอะไรเงี้ย17 วิครับมีอันติครับ
Dark Slayer has been summoned.
Cleansing light! Fall into my
ตอนนี้ก็รอแป๊บนึงนะครับอีก5 วิมี ulti นะครับแล้วก็อีก18 วิครับมีล้างครับ ระวังซีซีด้วยนะ ทางเลนบนตะกี้เราโดนซีซีรัวๆเลยนะครับเล่นเอาเสียเปรียบช่วงนึงเลย โอ้รอเลี้ยวเปิดไฟครับตรงนี้ โอ้แต่เสียดายครับไม่มีล้างครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ โหแล้วนี่ตัว skill เต็มเลย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวส่งนี่ยิงผมรัวๆนะโอ้โหแล้วอ้อยเข้าต่อครับ โอ้โหเรียบร้อยเลย
Enemy double kill.
แต่ว่าเคนครับปิดทางเอลสูได้ครับ
Double kill.
คอยดีมากวนผมต่อด้วยเนี่ย
Shut down.
ตอนนี้ก็สับเป็นซับส
An enemy has been defeated.
มิลขึ้นมานะครับ เวลาจะหนีเนี่ยหนีหาเพื่อนนะครับ แล้วก็สับไปล้างอีกรอบนะ
Ultimate is not ready.
แต่ว่าชาตะกี้เนี่ยเอาจริงเสียดายมากนะเสียดายตรงที่ว่าไม่มีล้างนะครับพอโดนซีซีเข้าไปเนี่ยโดนเขายิงฟรีไปหลายวิเลยนะครับแถมโดนไถ่เขาปลอมด้วย เดี๋ยวใหม่ครับเดี๋ยวรอบนี้เอา skill ให้พร้อมเลย ตอนนี้อีก12วินะครับก็จะเกิดนะ ป้อมบนนี่น่าไปเคาะป้อมมากเลย <laughs> แต่ว่าถ้าเคาะไม่ดีนี่ออกไม่ได้นะครับแถบน่าจะมีสักอันหนึ่งอะข้างบน ตอนนี้ขายข้างล่างครับ40วิครับ มาไม่ทันก่อนนะ ตอนนี้ไล่เปิดพุ่มก่อนนะครับอ้าวแล้วตรงกลางครับรอเรื่องมีไฟครับ ว้าวนะครับตรงนี้ late game มันเนี่ยผมว้าวไปมากนะ เลือดยังเหลือเยอะอยู่ที่ผมก็ว้าวนะครับ late game damage มันแรงแล้วไง
An ally has been defeated.
ไม่กล้าปล่อยแล้ว
An enemy has been defeated.
ตรงนี้มีแถบขวางครับเดี๋ยวผมเคลียร์แถบก่อน mega kill ครับตรงนี้
Your team has destroyed
เอ้ยลินดี้ครับไปเจอลินหน้าโป๊ครับ และเจอมีหน้าเกี่ยวต่อ อย่างดีครับโชคดีมีเคียวครับและนี่ครับลิเลียนี่ปล่อยบอลตามเคนโอ้โหเรียบร้อย
An ally has been defeated.
ทาร่าต่อเลยครับตรงนี้ ulti ผมไม่มี ตรงนี้มีแถบนะเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนนะครับ เป็นดิสลันล่านะครับ ตอนนี้เหมือนเขาพยายามหาเลือดคืนนะ อีกนิดนึงผมก็ได้สร้อยเขียวนะครับ มาครับตอนนี้อันตีมีครับล้างมีด้วยพร้อมบวกครับแต่ว่าเรามีแค่3คนนะ โซนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้เทนไถมา ครับตรงนี้ โอ้เราเลือกเขาต่อครับ ไปครับว้าวเลย โอ้เราเลือกลำสุด ไปครับจังหวะไล่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวสู่เลือดเหลือน้อยนะตรงนี้ผมหลบก่อนมีหน้านิดนึงแล้ว โอ้โหตรงนี้ครับเรียบร้อย
Enemy has
โอเคครับทีมเขาตายไป2ครับปิดเอลสูได้ครับทีนี้ตัว damage หลักๆก็ ไม่ค่อยเหลือแล้วได้เปรียบแล้วครับ carry เขาตายแล้วเรียกว่าจบบ้าแล้วครับไม่มีตัว damage แล้ว ทีมเขาตัวแทงเยอะไปเลย เราก็คอยระวังอ้อยให้อย่างเดียวพอนะครับแล้วนี่อ้อยใช้ตีเราด้วย ตอนนี้อีก7วิเมนตีนะครับคอยขวางอ้อยกับลิเลียไว้นะ เฮ้ยลิเลียโดดโหตรงนี้ ตัวซีขาดด้วยครับ อ้อยนี่เกาแรงเกิน อะไรต่อนะตอนนี้คลิปเขาป้อมแล้วนะครับ
Enemy has been defeated.
ไปครับตีป้อมกัน
Kill.
โอ้โหตรงนี้ครับเรียบร้อยโอ้จบสักที เกมนี้นี่เอาจริงมันมากนะเนี่ย ผมรอว้ามเดียวนะ ถ้าหากมีการคอกันเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะ เพราะว่ามีหลายช็อตเลยครับที่แบบว่าขาดนิดเดียวอ่ะที่จะมีล้านหรือไม่ก็ขาดนิดเดียวที่จะมี ulti นะ คือเราดูได้แค่ว่าเพื่อนมี ulti หรือยังนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่า อีกนานแค่ไหนเพื่อนจะมี ulti อะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงเราด้วย เกมนี้ก็ MVP เป็นของนิดๆไปนะครับเล่นดีมากเลย เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank 60 ดาวนะครับก็จะเป็นคลิปดองนะอัดไว้เมื่อวันที่ 27 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ re-rank ผ่านมาได้ 8 วันนะครับก็อยู่ 60 ดาว แบบนี้เนี่ยถ้าหากผมจำไม่ผิดก็รู้สึกว่าขาดอีก 3 ดาวติดกอเลียนนะครับแต่ว่าเอาไม่ได้มาได้ทีก็ช่วง 80 ดาวนะครับ เกมนี้เนี่ยลิเลียนี่เล่นเวอร์มากนะดูสกอร์ครับนี่สกอร์คนแพ้นะ แต้ม11ขึ้นเลยนะครับแบบเยอะมากเลย ก็ตอนนี้ซีเนียลเป็นตัว meta อยู่นะครับถ้าใครฝึกเล่นได้เนี่ยก็จะทำให้ได้เปรียบในการเล่นมากๆเลยนะคือตัวมันสามารถคุม map ได้นะครับแล้วก็ช่วง late game เนี่ยสามารถแยกดันแทน offlane ได้ด้วยนะ ก็พอเวลามี fight ปุ๊บก็ว้ามาเลยมานี้นะครับ เพราะงั้นถ้าใครฝึกเล่นนี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะแล้วก็ส่วนเซตไอเทมเนี่ยก็ตามนี้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!